ฮัลโหล พิมมิมิดา สวัสดีค่ะทุกคน ก็นี่เป็นพอดแคสต์แรกนะคะสำหรับช่อง pim สามหกห้า นะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เย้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  เอ่อ ตามหัวข้อเลยในพอดแคสต์แรกก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะเล่าเรื่องอะไรดีนะ ก็เลยมานั่งนึกถึง นั่งดูโทรศัพท์ไปเรื่อยๆ ก็เลยมานั่งดูเห็นภาพที่เราไปงานแฟนไซน์มาก็เลย อ๋อ เรื่องเล่าในงานแฟนไซน์แล้วกันนะคะ ก็เรื่องเล่าในงานแฟนไซน์ของวงพาวนะคะ นุ้งพาวของเราก็ไปงานแฟนไซน์วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เนาะ งานแฟนไซน์เนี่ยก็จัดขึ้นที่โซลนะคะ ตอนช่วง หกโมงเย็น ซึ่งเขาก็จะนัดก่อนแหละถึงประมาณ ห้าโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือไป ไปเหมือนกับลงทะเบียนก่อนอะไรประมาณนี้ ซึ่งด้วยความที่เราอ่ะอยู่ปูซาน อุ๊ย มียุงแป๊บหนึ่งนะทุกคน อ่ะ เรียบร้อย ยุงได้ไปสู่สวงสวรรค์เรียบร้อยแล้ว ถึงไหนล่ะ อ่ะ ก็ไปงานแฟนไซน์เนาะ เขาวันเสาร์ใช่ไหม ตอนหกโมง แล้วก็เราจะต้องไปก่อน ไปลงทะเบียนก่อนตอนประมาณห้าโมงครึ่ง แต่ด้วยความที่เราอ่ะได้อยู่ปูซานใช่ไหมคะ พอเราได้รับเมสเสจว่าเราเป็นผู้โชคดีที่จะได้ไปงานแฟนไซน์เนาะ เราก็รีบหาตั๋วรถเลยทุกคน ด้วยความที่เกาหลีเนี่ยมันก็จะมีรถไฟ เค ที เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ เราก็ดูเวลาซื้อตั๋วเลย เราก็ดูเวลา แต่ด้วยความที่มันเป็นวันเสาร์อ่ะ คือนัดหกโมงแล้วก็กะว่าเออเนี่ยออกจากปูซานประมาณสักบ่ายโมงไปถึงนู่นสักประมาณ สามสี่ โมงอย่างเงี้ยก็น่าจะทันอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าวันเสาร์เนาะ รถไฟเต็มหมด แล้วเราก็แบบอ้าวแย่แล้ว เราจะทำยังไงดี เราจะไปงานทรายน้องพาวได้ไหม หรือเราจะต้องทำยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่งจ้องแบบว่านั่งจ้องโทรศัพท์อยู่อย่างนั้น แล้วจนเหมือนกับประมาณว่ามันมีรอบเช้าอ่ะ ก็คือรอบประมาณกี่โมงนะ รู้สึกว่าน่าจะประมาณ หกโมงสิบเอ็ดนาที อ๋อ หกโมงสิบเอ็ดทุกคน แล้วเพื่อมาถึงที่โซลเนี่ย เก้าโมง เราก็แบบเห็นปุ๊บว่ามันว่างปุ๊บ เราก็รีบจองปั๊บเลย ก็ไม่เป็นไร เราไปดอกแดกดอกแดกอยู่ที่โซลก่อนก็ได้ แบบถึงเช้าไม่เป็นไร ขอให้ถึงโซลก่อนอะไรเงี้ย เพราะถ้าอยู่ปูซานจะไปถึงโซลแบบมันไม่มีประตูโดเรมอนเนาะ เราก็แบบฟ้าไปมันก็ไม่ได้ใช่ไหม มันเสี่ยงมาก แล้วแบบตอนนั้นก็แบบแพนิคละ กลัวว่าแบบจะไม่ได้ไปงานน้องพาวเพราะหารถไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็อ่ะจองตั๋วไว้ก็คือตอนหกโมงสิบเอ็ด ซึ่งจากที่พักเราเนี่ยจะไปถึงที่สถานีปูซานเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะใช้เวลาใช่ไหมคะ เราก็โอเคเดี๋ยวเราจะต้องตื่นตีสี่ ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะตื่นตีสี่เตรียมตัวนู่นนั่นนี่ตีห้าต้องออกนะ เพื่อที่จะไปขึ้นรถให้ทันนะ ประมาณนี้ เราก็แบบ พอถึงวันศุกร์เนี่ยเราก็แบบว่าโอเคเดี๋ยวเราจะต้องนอนเร็วๆนะเพื่อที่จะตื่นตีสี่นะ ปรากฏว่าด้วยความตื่นเต้นอะทุกคน เราก็แบบอันนั้นลืมหรือเปล่าอันนี้เตรียมไปดีไหมแต่งตัวยังไงดีโหถ้าเราไปถึงเช้าเราต้อง เราจะต้องแบบเราไม่อยากหน้าเงือกไปเจอน้องนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราก็เตรียมแบบหลายอย่างมากคือเราเตรียมเครื่องสำอางไปด้วยแล้วก็ เราเตรียมเสื้อไปสองตัวเพราะว่าเผื่อแบบ ได้ข่าวว่ามันร้อนใช่ไหมเราก็แบบว่าไม่อยากแบบว่าเดินเดินเงือกๆตัวเหม็นๆแล้วแบบไปเจอน้อง <laughs> อะไรเงี้ยเราก็เตรียมเสื้อใหม่ไปเผื่ออะไรเงี้ยเราก็แบบ นั่นแหละเราก็เตรียมเยอะมากขาตั้งกล้องขาตั้งกล้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเป้าหมายว่าเราจะหา ของเล่นไปให้น้องด้วยเพราะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าการเอาของไปให้น้องเล่นเนี่ยมันจะมีประสบการณ์อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอเคเรามีเสื้อเรามีซื้อเสื้อเบสบอลมาซึ่งเราก็เป็นอยู่ปูซานเนาะก็จะเป็นแบบใจแอนใช่ไหมคะทีมใจแอนของเบสบอลแต่ว่าตอนแรกกะว่าจะให้ดงยอนใส่แต่ดงยอนเนี่ยก็คือด้วยความที่เขามีทีมในใจคือทีมใจแอนก็เป็นทีมคู่แข่งไงเราก็เลยแบบไม่กล้าให้น้องใส่กลัวน้องงอนก็เลยเตรียมไปให้ฮยอนบินใส่เพราะว่าฮยอนบินเป็นหนุ่มมาซานเนาะก็ใกล้ๆปูซานที่สุดละ ก็ประมาณนั้น ก็ใส่เสื้อก็ดูแล้วว่าเออซื้อมาว่าน้องน่าจะใส่ได้ <laughs> อะไรอย่างนี้แล้วก็เตรียมน้องตุ๊กตาพวงกุญแจรูปดาวไปแล้วก็กะว่าส่วนดงยอนเนี่ยเรา อยากหาตุ๊กตาที่ที่เราแบบว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยเอาไปให้น้องเล่นเพื่อที่เราจะได้มาวางไว้บนเตียงอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องแพลนไว้แบบนั้น เราก็เลยอ่ะไม่เป็นไรถ้าเกิดไปถึงตอนเช้าเราก็จะไปเดินหาตุ๊กตาให้น้องแล้วกันอะไรประมาณนี้ ก็ปรากฏว่าวันศุกร์นอนไม่หลับนอนไม่หลับเลยทุกคนนอนไม่หลับจริงๆด้วยความตื่นเต้น เราก็ไม่ได้นอนแต่ว่าเหมือนกับมีเผลองีบไปนิดนึงมั้งคือเหมือนกับประมาณว่ามันนอนกิ้งๆแบบเผื่อหลับอะไรเงี้ยก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ประมาณ สี่ห้ารอบได้ อืมแต่ก็กลัวว่าตัวเองไม่ตื่นเพราะถ้าเกิดเป็นคนหลับแบบถ้าหลับแบบเช้าเป็นคนไม่ชอบไม่ให้คนตื่นเช้าอ่ะแล้วถ้าเกิดเผลอหลับไปก็กลัวจะไปตื่นอีกทีเที่ยงแล้วก็แบบชีวิตจะงงงวยกว่านี้มากอะไรเงี้ยก็แบบไม่กล้าหลับอะไรเงี้ยแต่ก็แบบมีเผลองีบแบบวูบไปนิดนึงวูบไปประมาณสักยี่สิบสามสิบนาทีประมาณนี้เออก็พอถึงพอยี่สิบสามสิบนาทีสะดุ้งตื่นมาปุ๊บก็อ่ะถึงเวลาที่จะต้องเตรียมตัวแล้วก็ออกแล้ว ก็ออกตรงเวลานะคะก็ออกตีห้าเออออกตีห้า จากหอพักนักศึกษาก็ไปที่สถานีปูซาน เออแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย พอไปถึงที่สถานีปูซานปุ๊บเราก็กะว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเรานั่งอยู่บนรถไฟ แล้วเดี๋ยวเราจะนอนแล้วกันงีบๆหน่อยอะไรเงี้ย ปรากฏว่าพอเราขึ้นไปบนรถไฟปุ๊บอะ ที่ที่เราเลือกอะโบกี้ที่เราเลือกอะมันเป็นโบกี้สำหรับเด็ก คือคือเขาจะมีให้เลือกเหมือนกับประมาณว่าเป็นเอ่อเป็นที่เป็นโบกี้แต่ละโบกี้ก็คือจะแบบ บุคคลทั่วไป อะไรเงี้ยมีเด็กเอ่ออันไหนที่มีเด็กอะไรเงี้ยเพราะว่าจะมีเสียงรบกวนหน่อยใกล้ห้องน้ำอะไรประมาณนี้เขาก็จะมีเป็นโบกี้ให้เลือกแล้วเราไม่รู้คือที่ว่างนะตอนนั้นที่ซื้ออะเราไม่รู้เรากดเลย แล้วปรากฏว่าที่ที่เรานั่งอ่ะก็คือ เป็นโบกี้ที่มีเด็กๆเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เรา ค่อนข้างจะ ไม่สามารถหลับได้อะไรเงี้ยแล้วก็โซนที่เรานั่งอ่ะแดดมันเข้าตาพอดีก็หลับไม่ได้ก็นั่งอยู่ตรงนั้นโดยที่ไม่ได้หลับเลยประมาณสองชั่วโมงกว่า พอมาถึงที่โซลใช่ไหมคะ คือทุกคนอยากบอกว่าตอนเก้าโมงครึ่งใกล้ๆสิบโมงตอนเราถึงโซลเก้าโมงครึ่งแดดแรงประหนึ่งเที่ยงตรง คือ เราไม่คิดว่ามันจะร้อนขนาดนั้นอะพอเราออกจากสถานีโซลปุ๊บโอ้แม่เจ้า แดดอยู่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบร้อนจนแสบผิวแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะร้อนขนาดนี้ก็ไม่ได้เตรียมอะไรเว้ยก็คือใส่เสื้อยืดปกติแขนสั้นกางเกงยีนสะพายเป้ขาตั้งกล้องคือ คือมีแค่นั้นเพราะว่าไม่อยากยัดอะไรมาเพิ่มแล้วเพราะว่ามันจะร้อนหมวกก็ไม่เอามาเพราะกลัวหัวหลิงใช่ป่ะก็ไม่ได้พกอะไรเลย แล้วแบบร้อนมากแล้วก็แบบ คือด้วยความที่ ในรถไฟอ่ะเรากะว่าเราจะแต่งหน้าใช่ไหมแต่เราก็แบบ เออเราไม่สามารถแต่งหน้าได้เพราะว่าที่นั่งมันเต็มแล้วแบบเราหยิบนู่นหยิบนี่เราก็เกรงใจคนที่นั่งข้างๆเราก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอ่ะไปแต่งหน้าที่สถานีก็ได้ห้องน้ำที่สถานีซออุลอย่างเงี้ยที่สถานีโซลอย่างเงี้ยพอเราไปถึงปุ๊บ เหมือนเป็นช่วงปิดเทอมแล้วมั้ง คนเยอะมาก คนเยอะมากแบบเยอะแบบเยอะแบบไม่เคยเห็นคือเราไปบ่อยนะแต่ว่าไม่ไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้ ห้องน้ำแบบยาวมากอะไรเงี้ยเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็แบบอ่ะเราต้องเปลี่ยนแผน ทำยังไงดี เราก็แบบ โอเคเดี๋ยวเราจะไปห้างแล้วกัน ก็พยายามหาว่าสถานที่ที่จะไปเนี่ย คือเหมือนกับประมาณว่าห้างที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เดินทางง่ายที่สุดไม่ว่าเราจะไปเราจะไปซื้อตุ๊กตาเราจะไปดูตุ๊กตาที่ฮงแดใช่ไหมก็แบบอ่ะทางผ่านที่จะไปฮงแดมีห้างที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยสรุปเราก็ไปห้างห้างหนึ่งแถวจงโน ก็พอไปถึงห้างปุ๊บอะด้วยความที่แบบพอเดินเข้าไปเสร็จแบบอุ๊ยมันเป็น outlet นี่น่ะอุ๊ย <laughs> ยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็มี food court นะเราก็เลยลงไปข้างล่างไป food court พอเราลงไป food court ปุ๊บเราก็แบบ เอ้ยมีข้าวกินโอเคเดี๋ยวเราก็มีแอร์มีข้าวเนาะมีห้องน้ำสะอาดโอเคเดี๋ยวเราจะนั่งรออยู่ตรงนี้แล้วกันเผื่อเวลาหน่อยอะไรเงี้ยแบบฆ่าเวลาหน่อยเพราะว่ามันถึงเร็วมากคือห้างเปิดสิบโมงครึ่งก็ไปยืนรอหน้าห้างสิบโมงครึ่งเปิดปุ๊บเดินเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมันเช้ามากอะไรอย่างเงี้ยนัดน้องตั้งหกโมงเย็นใช่ไหม เราก็เลยโอเคไปอยู่ที่ห้างนั้น ไปที่ food court ห้างนั้นแล้วก็ไปนั่งแต่งหน้าในห้องน้ำคือชอบห้องน้ำห้างที่เกาหลีอย่างก็คือมันจะมีโซนแต่งหน้าให้อะไรอย่างเงี้ยแบบ เออมีโซนให้เราแบบซับหน้าแต่งหน้าซึ่งเราสามารถเปิดกระเป๋าแต่งหน้าตรงนั้นได้เลยดิฉันก็ แต่งหน้าแบบโบกหลายชั้นมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้แบบ touch up อีกทีเมื่อไหร่หรือว่า มีห้องน้ำแล้วแบบจะแวะไปแบบจะสะดวกกับการเปิดกระเป๋า อันยิ่งใหญ่ของฉันไหมอะไรเงี้ย เราก็เลยโอเคแต่งหน้าตรงนั้นแบบจัดเต็ม layer สามชั้นสเปรย์อัด หน้าแบบว่าเขาเรียกอะไรสเปรย์ fitting spray ฉีดแล้วฉีดอีกอะไรเงี้ยเพื่อให้มันอยู่รอดจนถึงหกโมงเย็นทุกคน นั่นแหละก็พอแต่งหน้าเสร็จใช่ปะ สวยแหละก็เลยเดินออกมาหาข้าวทาน พอออกมาหาข้าวทานแล้วก็แบบเออเอออยากกิน food court อันนี้อะไรอยากกินอาหารอันนี้อยากกินอะไรนะโซบะเทมปุระอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปสั่งอะไรอย่างเงี้ย สรุป ก็คือพอสั่งไปสั่งไปตอนสิบเอ็ดโมงเราก็แบบอยู่ดีๆเงยหน้าขึ้นมาคนก็เต็มไปหมดเลยอะแบบเหมือนคนมาทานข้าวเที่ยงกันที่นี่ เราก็แบบ โอ้ทำไมคนเยอะขนาดนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ย อืมเราก็สั่งข้าวไปตอนสิบเอ็ดโมงแล้วก็เราก็รอไปเรื่อยๆจน เที่ยงเกือบเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย สิบเอ็ดโมงห้าสิบเราก็เลยแบบไม่ไหวละท้องเราเริ่มร้องละเราก็เลยเดินไปหาเขาแล้วก็บอกว่าพี่คะพี่ลืมข้าวหนูหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็คือสรุปอะเหมือนสั่งซื้อข้าวที่เคาน์เตอร์ใช่ไหมแล้วเราก็จะรอรับเป็นแบบตัวที่มันตื้อตื้อตื้อเหมือนในร้านกาแฟแล้วค่อยเดินไปเอาแต่ไอตัวตื้อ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 อะมันอะมันเหมือนกับคีย์ไม่เข้าระบบมั้งเหมือนเพิ่งเปิดอะไรเงี้ยเหมือนกับก็เช้าอะเนาะเออก็เลยกลายเป็นว่าอาหารที่เราสั่งไปที่เราจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยมันไม่เข้าระบบเขาเขาเลยไม่ได้ทำให้เรา ก็เลยแบบ เออได้นั่งเขาเรียกอะไรคิดในแง่ดีก็คือได้นั่งอยู่ในห้องแอร์หนึ่งชั่วโมงแล้วก็กินข้าวอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็โอเคได้นั่งอยู่ในห้องแอร์ประมาณสองชั่วโมงไม่ต้องไปผจญแดดเนาะอะไรประมาณเนี้ยเออก็พอทานข้าวเสร็จอะไรเงี้ยก็ประมาณเกือบบ่ายแล้วเราก็แบบอุ๊ย เวลาเริ่มไม่พอ อุ๊ยกินข้าวเสร็จรู้สึกพอนั่งคำนวณเวลาอุ๊ยเวลาเริ่มไม่พอสถานที่ไกลเหมือนกันนะเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยยังไงดีอะไรเงี้ยต้องไปหาตุ๊กตาอีกโอเคเราก็แบบอ่ะไม่เป็นไรยังพอ manage ได้ ประมาณนั้น เราก็เลยแบบ เอ่อ ไปฮงแดต่อ พอทานข้าวเสร็จแต่งหน้าเสร็จอะไรแล้วก็ไปฮงแดต่อ ซึ่งในตัวฮงแดเนี่ยเราก็ให้พี่แชท ChatGPT เนาะ เราเรียกพี่แชทเนาะ ให้พี่แชทเนี่ยช่วยหาให้หน่อยว่าไอ้ตุ๊กตาน้องเนเน่กระต่ายเนี่ย คือเราชอบกระต่ายใช่ไหม เราก็แบบเอาเนเน่แล้วกัน ก็แบบเอาตุ๊กตาเนเน่เนี่ย ตุ๊กตากระต่ายเนเน่เนี่ย เอ่อ มีที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็ไปดูใช่ไหม เราก็แบบ พี่แชทก็แนะนำมาอยู่สามที่ เอ่อ สองที่เป็นฮงแด อีกที่หนึ่งเป็นฮงแดมน แล้วก็ประมาณนี้ เราก็คือพอเราก็ไปเดินดูเนี่ย ที่แรกไม่มี เอาเริ่มใจแป้ว สักพักยังไงดี แล้วว่าเฮ้ยฮงแดมันต้องมี มันเป็นแหล่งรวมทุกอย่าง มันต้องมี เราก็เดินไปอีก ไปอีกร้านหนึ่ง ปรากฏว่ามี แต่ว่าไม่ใช่กระต่ายเนเน่แบบที่จินตนาการไว้ คือมันเป็นแบบ เป็น เป็นเหมือน เป็นอีเวนต์น่ะ เป็นกระต่ายอีเวนต์ เป็นกระต่ายเนเน่ เป็น limited หรืออะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้ แล้วก็อ่ะ โอเค เราเห็นตัวนี้ละ จะซื้อเลยดีไหม แต่ก็แบบ เฮ้ย เรายังมีเวลา ก็เลยพยายาม ก็เลยยังไม่ซื้อ แล้วก็แต่ว่าโน้ตไว้ละว่าที่นี่มีนะ ก็เลยพยายามหา pop-up store ของจังกูของชินจัง ว่าที่โซลเนี่ย ณ ตอนนี้มี pop-up store ที่ไหนบ้าง ก็ในขณะเดียวกันที่เราหาเนี่ย เราก็เดินไปทั่วฮงแดเลย แล้วแดดร้อนมากทุกคน คือเราเพิ่งรู้ว่าวันนั้นน่ะ เป็นวันที่อากาศร้อนที่สุดเหมือนคลื่นไอร้อนมันมา สามสิบหก องศา แต่ว่าความรู้สึกคือ สามสิบแปด คือร้อนขนาดนั้นอะไรเงี้ย อืม ร่มไม่มีหมวกไม่มีของหนักด้วย ก็เดิน เดินทั่วฮงแดเลยทุกคน เดิน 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 แล้วก็มันก็ไม่มีอะไรเงี้ย จนเสิร์ชหา pop-up เจอ อยู่ที่ยงซาน น่าจะยงซานหรือยังซาน เออ ชื่อห้างไอพาร์ค เราก็อ่ะ โอเค เดินทางประมาณ สามสิบ นาที สามสิบ สามสิบ กว่านาที สี่สิบ นาทีประมาณนี้ โอเค เราว่าเราไปตรงนั้น ถ้าเกิดเราไปตรงนั้นเราเจอ ถ้าไปตรงนั้นเราเจอ ก็จะได้เลยไปที่แฟนไซน์เลย ก็โอเค เราก็นั่งรถไป เราก็นั่งรถไปประมาณไกลอะ ไม่ประมาณ สี่สิบ กว่านาทีอะ สี่สิบ กว่านาทีถึงชั่วโมงประมาณนะ จำไม่ได้ แต่พอไปถึงใช่ไหม คนเยอะมาก คือแบบเราก็พยายามหาว่าอยู่ที่ไหน เราก็เสิร์ชดูคลิปวิดีโอเขาก็ไม่บอกพิกัดว่าอยู่ชั้นไหน เราก็เดินหาตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันไปเรื่อยๆจนชั้นหก ซึ่งเราก็แบบชั้นหกเป็นชั้นของเล่นของเขา หุ้ยมันต้องมี มันต้องมีแน่ แล้วเราก็เดิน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 ทั้งชั้นน่ะ คนเยอะมากเดินทั้งชั้น แล้วก็เอ๊ะหรือว่าชั้นสาม เดิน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  ด้วยความที่ห้างอ่ะ มันเป็นห้างแบบ เหมือนปีสองตึกเชื่อมกันน่ะ แต่ว่าไอ้ทางเชื่อมนั้นน่ะ เป็นทางแคบๆ เหมือนมันมีตึกขั้นกลาง ฉะนั้นทางเชื่อมจะเหมือนไม่เหมือนทางเชื่อม เราจะไม่รู้ว่ามันเป็นทางเชื่อมอ่ะ มันเหมือนทางที่เราจะแบบเดินไปทางที่จอดรถอะไรเงี้ย แล้วแบบมันก็ต้องเดินย้อนไปเดินย้อนมา แล้วก็มีเรโนเวทด้วย แล้วก็แบบเดินอยู่นั่นน่ะ หาไม่เจอทุกคน จนเราแบบ ยังไงดีนะ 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 ถามคุณป้าก็แล้วว่าแบบ อีเวนต์จังกู pop-up อยู่ที่ไหนคะ อะไรเงี้ย ก็ไม่มีใครรู้อะไรเงี้ย เราขึ้นไปแล้วก็แบบไม่เจอเลย จน จนเราแบบ search หายืน search หาเรื่อยๆเลยว่า มีคนคอมเมนต์อะไรไหม จนเราเจอคอมเมนต์เขาบอกว่า เอ่อ ตัว pop-up store ถ้าเกิดเป็นโซนถ่ายรูปอยู่ชั้นหกนะ แต่ว่าในส่วนของโซนของเนี่ย ตุ๊กตงตุ๊กตาเนี่ยจะอยู่ชั้นสามนะ อะไรประมาณนี้ เราก็อ่ะโอเคชั้นสามใช่ไหม ฉันเดินชั้นหกอยู่เป็นชั่วโมง โอเค เวลาเริ่มกระชั้น เริ่มสามโมงละ เราก็แบบสามโมงแล้วทำยังไงดี เราก็เลยลงไป หาอยู่นะ หาไม่เจอ คืออย่างที่บอกคือตึกมันมีอะไรขั้นกลางมันเป็นทางแคบๆเล็กๆที่จะออกไปอีกเวิ้งนึงอ่ะ เออ มันแบบตึกเชื่อมแบบงงๆมากเลยทุกคน เหมือนตรงกลางเขาทำเป็นลานแบบ มันเป็น park อะ แล้ว park ตรงนั้นก็จะมีซอกเล็กๆที่เดินไปอีกตึกนึงอะไรเงี้ย เป็นอีกฝั่งโซนห้างนึง เราก็ไม่รู้ เราก็เดินวนอยู่อย่างนั้น เราก็แบบ เออ เราก็ไม่เห็นอะไรเงี้ย จนเราแบบ อ่ะ โอเค งั้นเดินไปจนสุดทาง เดินให้ทุกซอกแล้วกันอะไรเงี้ย เราก็เดินไปทุกซอกจนเจอตอกเล็กๆนั่นแหละ พอเราเจอตอกเล็กๆนั้น อ้าว ประตูมีสามทาง ทางไหนล่ะ <laughs> จนเราก็แบบยังไงดีนะ จนแบบมีคนเดินออกมา เราก็เลยแบบว่า อ่า โอเค เราเห็นตู้เกมเยอะๆแล้ว เราเห็นตู้กดกระชับปองเยอะๆแล้ว เราว่า อ่ะ ที่นี่ พอเราเดินเข้าไป เราก็ไปหากระต่ายน้องเนเน่ใหญ่เลย พอไปเจอกระต่ายน้องเนเน่ ก็เป็นสีน้ำตาลตามแบบในการ์ตูนที่คิดไว้ แต่ว่า เอ่อ ไม่ใช่แบบ เขาเรียกอะไร มัน มันไม่ มันไม่ใช่อย่างใจคิดอะ มันเป็นเหมือนคล้ายๆ cushion ที่ ที่เย็บข้างหน้าเป็นรูปกระต่ายอะเออ แล้วหูมันก็จะไม่ดุกดิกดุกดิก แขนมันก็ติดกันกับตัวอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็น cushion มากกว่า เราก็เลยแบบ มันไม่ใช่อ่ะ มัน มันต้องเป็นตุ๊กตา มันต้องเป็นตุ๊กตาที่แขนสะบัดได้ ขาสะบัดได้ หูสะบัดได้ หางดุกดิกดุกดิกสิ อะไรเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจว่า จะกลับไปฮงแดอีกรอบ แล้วดูเวลาก็คือ สามโมงสี่จะสี่โมงละ เราก็แบบอ่ะ โอเค ยังไงดี ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะ เดี๋ยวนั่งรถไฟไปเนาะที่ฮงแดไปเอาตุ๊กตาเดิม แล้วเดี๋ยวนั่งแท็กซี่ไปที่งานทรายแล้วกัน สรุป ก็พอไปถึงฮงแดใช่ไหม พอไปถึงฮงแดเสร็จปุ๊บได้กระต่ายมาเรียบร้อยสบายใจ อ๋อไม่เป็นไรสบายใจ เดี๋ยวแวะทานน้ำหน่อยละกัน เพราะแบบไม่ได้ทานน้ำเลย แบบมันร้อนจัด แล้วก็แบบอยู่ดีเสียงก็แวบเข้ามาในหัวว่าแดดมันร้อนมากนะ ระวังช็อกนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้กินน้ำเยอะๆนะ อะไรประกาศแจ้งเตือนเขาจะมีตลอดใช่ไหม แล้วก็แบบนึกถึงคำนั้น เราก็แบบ อ่ะ งั้นกินน้ำหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไม่สบายไปช็อกไปเนี่ย ไม่ได้เจอน้องพาวแน่ๆอะไรเงี้ย ก็ยืนชิลแบบไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามีเวลานั่งรถแท็กซี่แล้วกัน เดี๋ยวค่อย search รถแท็กซี่เนาะ ที่ฮงแดมีแท็กซี่แน่นอนแหละอะไรเงี้ย ก็ยืนกินน้ำไปอะไรไป พอถึงเวลาจะ search แท็กซี่ เช็คระยะทาง ว่าจะไปในที่ fansign ยังไงได้บ้างอะไรเงี้ย ก็คือพอ search แท็กซี่ปุ๊บเนี่ยจากฮงแดไปที่งานเนี่ยใช้เวลาประมาณห้าสิบสองนาที แต่ถ้าเกิด นั่งรถ นั่งนั่งรถไฟไปที่งานเนี่ยจะใช้เวลาประมาณห้าสิบนาทีเราก็แบบด้วยความงกอะเธอถ้าเกิดนั่งรถแท็กซี่ไปก็ประมาณ สองหมื่น วอนเนาะ แต่ถ้านั่งรถไฟไปก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน วอนเนาะอะไรเงี้ยห่างกันสองนาทีเองอะ เราควรทำยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยอะ ต้องประหยัดตังค์ใช่ไหมก็เลยตัดสินใจนั่งรถไฟไปคุณ เออเราก็นั่งรถไฟไปห้าสิบกว่านาทีเพื่อไปถึงที่งานอะไรเงี้ย พอไปถึงพอไปถึงสถานีที่งานปุ๊บเราก็เริ่มชิลแล้วว่าเออถึงก่อนเวลามีเวลาประมาณสิบนาทีก่อนห้าโมงครึ่ง ประมาณเออประมาณสิบ สิบห้านาทีก่อนก่อนงานก่อนที่จะไป register อะไรเงี้ย ก็อ่ะโอเคค่อยๆเดินไปแล้วกันก็ไปซื้อกาแฟซื้ออะไรพอเดินไปพอเลี้ยวเข้าซอยเท่านั้นแหละ มันคือเนินอะ <laughs> แล้วก็แบบเขาบอกว่าสิบนาทีอะแต่เนินขนาดเนี้ยสำหรับฉันอะ สิบนาทีไม่ได้อะ แล้วคือก็เลยกลายเป็นจากเดินชิวๆอะทุกคนเท้ารถติด speed เลยอะแล้วแบบ ฉันมันคือลูกสาวปูซานฉันต้องเดินขึ้นเนินได้แน่นอนแล้วก็เร่ง speed ให้สุดแล้วก็เดินฮึบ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 เหนื่อยมากเหนื่อยแทบขาดใจเหนื่อยแบบยังไม่ถึงอีกหรอมันเนินแล้วมันก็เลี้ยวแล้วมันก็เนินแล้วเราก็แบบ ถ้าเกิดเรานั่งแท็กซี่นะ เราจะไม่ต้องเจอเนินความทุกข์ทรมานนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบคิดอย่างนี้เลยอะคือทรมานมากแล้วก็แบบ เหนื่อยมากแล้วเวลาก็กระชั้นมากจากการที่แบบไปแต่เช้าเราคิดว่าทันนะ มันไม่ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นั่นแหละเราก็เดินขึ้นเนินเดินเดินเดินแบบเหนื่อยอะอ๋อแล้วเราก็แบบโอ้ตอนแรกก็แบบว่า เช็คแล้วเช็คอีกเราก็แบบพอมันเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นโซนที่อยู่อาศัยเนาะออฟฟิศมันเป็นโซนที่อยู่อาศัยแล้วก็แบบใช่ไหมนะหรือว่าเราอ่านที่อยู่ผิดไหมนะถ้าไม่ถ้าอ่านที่อยู่ผิดนี่เดินขึ้นเนินนี่บันเทิงเลยนะอะไรเงี้ยเพราะปกติเวลาไปจะไปก่อนเวลาชั่วโมงนึงเผื่อที่อยู่ผิดใช่ปะล่ะเพราะเราก็ไม่ใช่คนชินสถานที่อะไรก็กลัวกลัวด้วยรีบด้วยอะไรด้วยอย่างน้อยต้องไปดูหน้างานว่ามีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเป็นบ้านคนมันเงียบไปหมดเลยอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบ เออแบบเงียบมากอะไรเงี้ย สรุปพอไปถึงหน้างานเหลือเวลาประมาณสามนาที ค่อยยังชั่วได้หายใจหน่อยพอไปถึงปุ๊บอ่าทางฝั่งโพลารอยยังถ่ายไม่เสร็จ เราก็เลยว้าวค่อยยังชั่วอย่างน้อยก็มาทันเวลา อืมก็ประมาณนั้นแต่แบบเหนื่อยมากๆอันนี้ก็คือเป็น จุดเริ่มต้นของการไปถึงงานแฟนไซน์นะคะในวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม สองศูนย์สองห้า นี่ก็ ปาไป ยี่สิบเอ็ด นาทีนะคะ กับการที่เดินทางจากปูซาน มาถึงหน้างานแฟนไซน์น้องพาวนะคะ แล้วก็ยังไม่ถึงเข้างานเลยนะ ปาไป ยี่สิบเอ็ด นาทีแล้วเหรอ โอเค งั้นอันนี้เดี๋ยวเราทำเป็น episode กันละกันเนาะ เดี๋ยว เอ่อ เอ่อ คลิปหน้านะคะ พอดแคสต์หน้าเราจะมาพูดถึงการเข้าไปเจอน้องพาวในงานแล้วกัน ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนนะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าจะเป็น Super Thanks หรือว่าจะสมัครสมาชิกรายเดือนก็ได้ ก็สนับสนุนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวไว้เจอกัน ใน เอ่อ คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ 나중에 또 봐요 บ๊ายบาย.